ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเรา Valentine อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาในหัวข้อที่มีหลายๆ คนเรียกร้องกันมาเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทำยังไงถึงผิวสวยคะพี่ทายทำยังไงผิวจึงดูสุขภาพดีดูฉ่ำ glow จังเลยคะมีวิธีการดูแลผิวอย่างไรบ้างสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ BODY SKINCARE ROUTINE เนี่ยเราจะมาตอบทุกข้อสงสัยทุกประเด็นเลยนะคะเพื่อนๆเอาจริงๆนะ BODY Skincare เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะ ขั้นตอนของเราเนี่ยง่ายมากนะคะ แต่ที่ทุกๆคนเนี่ยต้องมีแล้วก็จะ achieve ผิวสวยได้เนี่ยก็คือความขยันหมั่นเพียรนั่นเองนะคะเพื่อนๆ คือไม่ใช่ว่าเราอาบน้ำแล้วเราก็ปล่อยผิวตัวไว้อย่างนั้นให้มันแห้งโดยที่เราไม่ได้ทาครีมเลยนะคะ บางคนก็ห่วงแต่ผิวหน้าไม่ยอมดูแลผิวตัวเลยนะคะ มันก็ไม่ได้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนแรกของเราเนี่ยก็ แน่นอนครีมอาบน้ำนะคะเพื่อนๆเอาจริงๆนะคะ คือเหมือนผิวหน้าเลย เวลาเราเลือกครีมอาบน้ำเนี่ย เราจะเลือกตัวที่เขาไม่ทำให้ผิวเราหลังจากอาบเสร็จแล้วมันแห้งนะคะ วันนี้เนี่ยจะมีมาแนะนำประมาณ 2-3 แบรนด์ได้นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราชอบนะคะ อันนี้นะคะของ Eucerin กับ PH5 Wash Lotion Preserve Skin Resilience นะคะ เป็นครีมอาบน้ำถนอมผิวนะคะ คือเขาจะมีเนี่ยเป็นสูตร pH Balance System นะคะ คืออาบน้ำแล้วเนี่ยผิวอะสะอาดจริงนะคะตัวเนี้ย แล้วก็เวลาอาบเสร็จเนี่ยผิวไม่แห้งสาก ผิวเราเนี่ยยังมีความสมดุลอยู่นะคะ อันนี้คือเราชอบมาก แล้วก็กลิ่นเขาก็หอมด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆยังไงก็ลองดู ตัวต่อไปเราชอบอันนี้มากของแบรนด์Na Ha Thai นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ My Heart Shower Cream เป็น All Natural Softening Body Cleansing Cream นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยคือNa Ha Thai ต้องยกให้ในเรื่องของความคลีน ความธรรมชาติของเขานะคะ อย่างตัวนี้ก็คือเน้นๆเลยเป็น natural essential oils นะคะ แล้วก็ไม่มีซัลเฟตแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ไม่มีซิลิโคน ไม่มีเปโตรเลียมนะคะ แล้วก็ไม่มีพาราเบน ไม่มี fragrance ไม่มี colorant นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่เราประทับใจที่สุดนะคะก็คือกลิ่นของเขานะคะเราว่ากลิ่นเนี้ยเด่นๆที่มันแบบแตะจมูกออกมาเลยนะคะ คือกลิ่นของตัว ชุมแพ Rice Bran Oil นะคะ เป็นกลิ่นข้าวแบบหอมมากอะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบนะคะ แล้วก็ อาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยผิวไม่แห้งด้วยนะคะ ส่วนอันต่อไป อันนี้เป็นอะไรที่ชอบมากนะคะ เราเชื่อว่าหยิบขึ้นมาแล้วทุกคนก็จะแบบอุ้ยรู้จักรู้จักค่ะแบรนด์นี้รู้จักจริงๆนะคะก็คือ Soap and Glory นะคะ มีขายในบูธทั่วประเทศไทยเลยนะคะ แบรนด์นี้เนี่ย เราชอบหลายๆตัวของเขามากๆเลยนะคะ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นโปรดของเรานะคะ นั่นก็คือกลิ่น Magnific Coco นะคะ เป็นกลิ่นมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยเป็น Hydrating Body Wash นะคะ ผิวชุ่มชื้นดีมาก แล้วก็ตัว Body Wash เนี่ยหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เราจะ concern ในเรื่องของความแบบชุ่มชื้นเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า ผิวกายมันก็เหมือนผิวตัวนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่อยากให้เขาแบบล้างแล้วมันแห้งผากนะคะ แล้วหลังจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยเช็ดตัวให้แห้งแล้วนะคะ เราจะลงมอยเจอไรเซอร์ทันที วิธีการของเราเนี่ยคือเอาจริงๆนะเราจะชอบซับผิวแบบหมาดๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ลง body oil ตามเลยนะคะ คือ moisturizer เนี่ยมันมีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น body lotion หรือว่า body oil แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนที่ชอบใช้ body oil นะคะ หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยชอบใช้ body oil เพราะว่าลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันเกลี่ยยากนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับของเราค่ะ body oil นะคะ หลายๆคนที่ไม่ชอบก็เพราะว่ามันจะเหนอะเกินไปใช่ไหม แต่เวลาที่เราลงที่ผิวตัวหมาดๆเนี่ย oil อ่ะมันจะไม่หนึบเกินไปนะคะ มันจะแบบเหมือน oil มันซึมเข้าผิวไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้คือผิวที่ลง body oil นะคะวันนี้ คือมันจะชุ่มชื้นแบบพอดีพอดี มันจะไม่ดูแบบเหมือนน้ำมันเกินไป ซึ่งเราอะชอบมากๆเลยนะคะ หลายๆคนที่กลัวการใช้ body oil รู้สึกว่ามันเหนอะไปนะคะ เราว่าลองวิธีเรานะคะ ลงทันทีหลังจากที่อาบน้ำเสร็จผิวตัวหมาดๆนะคะ ฟาดไปเลยค่ะ มันจะได้ผิวที่ชุ่มชื้น แล้วก็ชุ่มชื้นอย่างเงี้ยยาวนานตลอดทั้งวันเลยนะคะสำหรับ body oil นะคะที่เราใช้แล้วก็ชอบใช้เป็นประจำตอนนี้เนี่ยจะเป็น อันนี้คือของ Thann นะคะกับ Aromatic Wood Bath and Massage Oil นะคะ กลิ่น Aromatic Wood เนี่ยเป็นกลิ่น Essential Oil ที่เราชอบมากๆนะคะ เรารู้สึกว่า Thann เนี่ย blend กลิ่นนี้ดีมาก ถ้าถามถึงกลิ่นโปรดของเราที่สุดนะคะ ในแบรนด์สปาเนี่ยเราก็จะยกให้กลิ่น Aromatic Wood เลยนะคะ และแน่นอนเราก็ต้องชื่นชอบ oil ของเขามากๆเลยนะคะเพื่อนๆ มันเป็น oil ที่เขาใช้นวดในสปาด้วย มันไม่ leave ให้เรารู้สึกว่ามัน oily เกินไปนะคะ แต่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดมาทาตอนที่ตัวแห้งๆอะเราไม่ได้นวดจริงจังอะอาจจะ oily มากๆก็ได้นะคะ ยังไงก็แนะนำให้ลองใช้แบบตอนที่ผิวตัวยังหมาดๆอยู่นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ชโลม oil ลงไปเลยนะคะสำหรับ oil เนี่ยจะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่เราชอบมากๆเลยนะคะ คือแบรนด์ Susanne Kaufmann นะคะ แบรนด์นี้เนี่ยทำ oil หอมมากเลยนะคะ แล้วก็มีความกลิ่นแบบผู้ดีผู้ดีแพงมากเลยนะ แต่ไม่มีมาโชว์ให้ดูตอนนี้เพราะว่าใช้หมดไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เป็นอีก option หนึ่งนะคะ จริงๆ oil เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เคยลองมาหลากหลายแบรนด์มาก แต่ว่าแค่แบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่กำลังใช้อยู่เป็นประจำตอนนี้เท่านั้นเองนะคะ ก็ขอแนะนำแบรนด์ที่มีตอนนี้ละกันนะคะ เพื่อนๆดีงามมากๆเลย แล้วก็เขาขวดใหญ่ด้วยนะคะอันนี้ โอเคสำหรับ body lotion เราก็มีนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ใช้บ่อยเท่ากับ oil แต่ว่าเราก็ยังใช้อยู่นะคะ เราก็ยังแบบซื้อเก็บไว้เรื่อยๆแบรนด์ที่ ชอบใช้นะคะ หนีไม่พ้นเลยก็คือนี่เลย Soap and Glory นั่นเองนะคะ กลิ่นก็เหมือนกับกลิ่น Body Wash เลยนะคะ ก็กลิ่น Magnific Coco นะคะ Coconut มะพร้าวหอมๆนะคะ กลิ่นดีมาก คือเอาจริงๆบางที coconut อะบางแบรนด์ทำกลิ่น blend ออกมาแล้วมันหวานเกินไป แต่สำหรับตัว Soap and Glory ตัวเนี้ยเนี่ยทำกลิ่นดีนะคะ ไม่หวานเกินไปนะคะ แล้วก็กลิ่นมันแบบ มัน fresh เหมือนเราแบบไปทะเลเที่ยวทะเลอยู่ ตัวนี้เนี่ยให้ความชุ่มชื้นแบบพอดี เนื้อครีมไม่เกลี่ยยากเกินไป เราจะไม่ชอบมากๆ body lotion ที่เนื้อเหนอะหนักเกลี่ยยากนะคะ เราก็จะไม่ค่อยใช้นะคะ อย่างเช่นพวก body butter เนี่ยเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะเรารู้สึกว่ามันหนักผิวเกินไป มีอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่เรารู้สึกชื่นชอบในกลิ่นเขามากเลยนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นดีมากๆด้วย นี่ค่ะทุกคน ชื่นใจ by มิตรผล เป็นแบรนด์ Body Care ของน้ำตาลมิตรผลนะคะ อันนี้คือ Hydrating Sugar Body Lotion นะคะ เป็นโลชั่นผสมน้ำตาล คือเราก็เพิ่งรู้ว่าส่วนผสมของน้ำตาลเนี่ยจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้นานขึ้นนะคะ ช่วยบำรุงผิวไปในตัวน้ำตาลนะคะทุกคน กลิ่นเขาจะเป็นแบบ มันหวาน แต่มันก็ไม่เลี่ยน คล้ายๆกับตัว coconut อันนี้เลยนะคะ ตัวเนื้อโลชั่นเนี่ยมันจะมีความแบบซูเฟร่ซูเฟร่นิดนึงนะคะ ทาง่ายมาก มีตัวหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ เพราะว่ากลิ่นเขาอะดีมาก แล้วก็น่าจะเป็นที่ฮอตฮิตของสาวๆหลายคนนะคะนั่นคือนี้เลย เป็นของ L'occitane นะคะ กับ Firming and Smoothing Milk Concentrate นะคะ เป็น Body Lotion นี่แหละ แต่ว่ามาในแบบขวดแก้วที่หรูหราดูแพงมากเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นแอลมอนด์ค่ะทุกคน สำหรับลายอัลมอนด์ของเขาเนี่ยมันจะมีหลาย product มากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบสไตล์ feel body souffle นิดนึงนะคะ มันจะมีอีกอันนึงเป็น body lotion เหมือนกัน แต่เราไม่เห็นที่ประเทศไทยนะคะ เราซื้อมาจากออสเตรเลีย ตัว body lotion เนื้อดีมาก เนื้อสามารถเข้าพวกกับพวกนี้ได้สบายๆเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าเราจะเลือกอะโหวตอะเราจะโหวต body lotion ตัวนั้นมากกว่านะคะ ที่อยู่ในลายอัลมอนด์ของ L'occitane เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ยังไงก็ลองดูค่ะ เพราะว่า 3 ตัวเนี้ย กลิ่นดีหมดเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ทั้ง oil ทั้ง body lotion เนี่ย เราจะเน้นเรื่องกลิ่นเป็นพิเศษนะคะ รองลงมาก็คือความชุ่มชื้น เราจะชอบความชุ่มชื้นมากๆนะคะ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือต้องบางเบาหน่อยนะคะ ซึ่งที่เลือกมาเนี่ยก็ค่อนข้างมีความบางเบาในระดับหนึ่งนะคะสำหรับต่อไปเนี่ยคือสครับนะคะสครับเนี่ยคือมันเป็นการผลัดเซลล์ผิวเก่านะคะ เราควรจะทำแบบอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะคะ เพื่อทำให้ผิวมันดูใสขึ้น ขจัดเซลล์ผิวเก่าต่างๆออกไปขี้ไคลนู่นนี่นั่นนะคะจะทำให้ผิวเราดูแบบ สุขภาพดีดูเปล่งประกายมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยวิธีเนี่ยขาดไม่ได้เลยถ้าเกิดใครที่ต้องการผิวแบบ glow ใส จริงๆแบรนด์อะไรก็ใช้ได้หมดแค่ เม็ดสครับเนี่ยจะต้องไม่สากผิวเกินไปนะคะ ตา Kopari นะคะ อันนี้คือ Coconut Crush Scrub I love มาก ดิฉันว่าดิฉันน่าจะ love coconut แหละ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเป็น coconut นะคะในนี้ นี่คือแบบใกล้จะหมดแล้วจริง ๆ นะคะ หอมมากเลยนะคะเพื่อนแบรนด์นี้เนี่ยเราชอบมากนะคะ คือ เขาค่อนข้างปลอดภัยอ่อนโยนนะคะ silicone free sulfate free cruelty free paraben free non GMO จริงๆ แล้วเขาเป็น brown sugar scrub นะคะ เป็น scrub น้ำตาล แล้วก็เขาจะผสมมากับแบบ coconut บดอะมะพร้าวบดนะคะ มันจะมีเปลือก coconut มาด้วย แล้วก็สครับเนี่ยค่อนข้างเนียนนะคะ สครับแล้วผิวใสจริง แล้วก็ตัวหอมมาก แล้วก็ผิวเนี่ยชุ่มชื้นด้วยนะคะเพื่อนๆตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่เราชอบนะคะคือแบรนด์ Frank Body นั่นเองนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยโด่งดังเรื่องสครับอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะชอบสครับแบบนี้มากที่สุด อันนี้คือ Espresso Scrub นะคะ เป็นสครับที่เขาผสมมาแล้ว ปกติสครับแบรนด์นี้มันจะเป็นแบบเปลือกกาแฟมาเลยนะคะเพื่อนๆ คือแบบเป็นสครับแบบแห้งๆ แต่อันนี้คือผสมมาแล้วให้มันเนื้อ smooth มากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยใช้แล้วมันจะไม่เลอะเทอะห้องน้ำเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันจะติดผิวไป ถ้าเกิดใช้แบบสครับแห้งอะ่ะ มันจะแบบ ทั่วห้องน้ำนะคะ ต้องเหนื่อยเรามาทำความสะอาดอีก ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะใช้ง่ายมากกว่านะคะ ใช้แล้วก็ผิวนุ่มเหมือนกันนะคะ แล้วก็หอมมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้คือของ Thann นั่นเองนะคะ และแน่นอน Aromatic Wood นะคะ กลิ่นอีกแล้ว อันนี้คือ Aromatherapy Salt Scrub นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นสครับที่เขาใช้ในสปาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเนื้อค่อนข้างดีมากนะคะ แล้วก็ในบรรดาทั้งหมดเนี่ย ตัวนี้เรารู้สึกว่าใช้แล้วชุ่มชื้นที่สุดนะคะ ด้วยความที่เขาน่าจะผสม essential oil มาด้วยนะคะ ผิวก็เลยชุ่มชื้นมากแล้วก็ใสจริงๆOab's Soap Coffee Scrub นะคะสครับสบู่กาแฟดำของคุณพี่โอปอนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ย เลิศมาก คือต้องไปเอาแกะอันใหม่มาเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้มาพักใหญ่แล้ว แต่คือสครับเนี้ยเราแทบจะใช้แบบใช้บ่อยมากนะคะ เพื่อนๆต้องมีติดในห้องน้ำเลยนะคะ จนใช้หมดไปแบบ 2-3 สบู่แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสครับที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ไม่เลอะเทอะมากเท่าไหร่ด้วยนะคะ คือใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นสบู่ก้อนอย่างเงี้ย แล้วมันจะตีฟองดีมาก เพราะว่าเขามีตะข่ายตีฟองอย่างนี้มาด้วยนะคะ คือสามารถใช้แทนแบบสบู่อาบน้ำได้เลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเขาแค่มีตัวกาแฟเนี่ยมาขจัดเซลล์ผิวเก่าเรานั่นเองนะคะทำให้ผิวใสเหมือนกัน แล้วก็ตัวกาแฟเนี่ยเขาบอกว่าช่วยเรื่องเซลลูไลท์ด้วยนะคะ แต่คือต้องใช้แบบใช้นานๆยาวๆไปเลยนะคะ ดีมากอันนี้นะคะ แล้วก็ถูกและดีด้วยจำราคาไม่ได้แล้วนะคะ แต่คิดว่าจะแบบ 200-300 นะคะ หรืออาจจะถูกกว่านั้นด้วยซ้ำเขามีไซส์มินิด้วยนะ ก็ถือเป็นสครับถูกและดีอีกหนึ่งตัวที่อยากแนะนำนะคะ แถมนิดนึงนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้บอกว่ามี 3 ขั้นตอน เราขอแถมขั้นตอนกันแดดหน่อยละกัน เอาจริงๆสำหรับตัวเนี่ย เราไม่ค่อยทากันแดดตัวเท่าไหร่นะคะ ปกติจะเน้นกันแดดหน้าที่ทาทุกวันจริงๆนะคะ กันแดดตัวเนี่ยเราจะทาเฉพาะตอนที่เราไปเที่ยวทะเลซะมากกว่านะคะเพื่อนหรือว่าต้องไป ทำ activity ที่ต้องออกแดดจัดๆจริงๆ เราก็จะเลือกใช้กันแดดนะคะ กันแดดตัวที่ชอบใช้ประจำเลยเนี่ย ก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้คือของ We Are Feel Good นะคะ เป็น Sunscreen Lotion SPF 50 บวกนะคะ จริงๆตัวนี้เนี่ยที่ชอบ เพราะว่าเขาไม่เหนอะหนะเลย ตอนที่ลองครั้งแรกจำได้เลย กลัวเนื้อมาก เพราะว่ามันดูแบบ ดูเหนอะแต่คือทาไปแล้วมันไม่เหนอะนะคะ ตัวนี้ อันนี้คือเป็นแบรนด์มาจากออสเตรเลียนะคะ ตัวนี้เนี่ยกันน้ำดีมากกันน้ำแบบ 4 ชั่วโมงได้เลยนะคะ คือเป็น high protection จริงๆ อันนี้ work มากเพราะว่าลงน้ำแล้วมันไม่แบบตัวเราไม่ลอยออกมาเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีอีกแบรนด์หนึ่งที่เพิ่งได้ลองไม่นานเลยนะคะ นั่นก็คือ Heliocare Advanced Spray SPF 50 เป็น High Protection เหมือนกันนะคะ แต่มาในรูปแบบสเปรย์ซึ่งก็ค่อนข้างใช้งานง่ายนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ เหมือนกันก็คือต้องรอประมาณ 30 นาทีนะคะ เราก็ออกแดดได้ ก็คือใช้งานง่ายเหมือนกันทั้งคู่ อันนี้ซื้อมาจากออสเตรเลีย คิดว่าเมืองไทยไม่น่าจะมีขายนะคะ คือ Surf Life Saving นะคะ Protection Beyond the Flags อันนี้เป็น SPF 50 บวกนะคะ ความพิเศษของตัวนี้เนี่ยคือเรารู้สึกว่ามันเย็นสบายผิวมากเลยนะคะ สเปรย์แบบเย็นมากนะคะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราแบบทาตอนไปเที่ยวออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆ คือมันแบบซึมเข้าผิวไปเลย แล้วก็โดนแดดร้อนๆ ฉีดกันแดดทำให้เย็นขึ้นซะงั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Reef Safe Fish Safe ด้วยนะคะ ปลอดภัยต่อปะการังและเหล่าปลาทั้งหลาย ฉะนั้นเราลงไปในทะเลเนี่ย ก็จะไม่ไปทำอันตรายต่อน้องๆ นั่นเองนะคะ เรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะคะ ในส่วนของการดูแลผิวเนี่ย เรารู้สึกว่าการดื่มน้ำในปริมาณที่แบบ ที่ร่างกายต้องควรได้รับในแต่ละวันให้มันพอดีนะคะ มันจะช่วยได้มากเลยนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้แฟนคลับรู้ไหมไม่รู้นะคะ ครอบครัวรู้ตัวดิฉันรู้ว่าดิฉันอะดื่มน้ำเยอะมากนะคะ เราว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ผิวเราแบบมันดูแบบสุขภาพดีนะคะ ดูผิวสวยขึ้นมาเนี่ยคือเป็นการดื่มน้ำด้วยนะคะ เราดื่มน้ำเยอะมากจริงๆฉะนั้นทุกคนลองดูนะคะบำรุงผิวให้ไม่ขาดนะคะ เช้าเย็นอาบน้ำเสร็จอย่าขี้เกียจทาครีมต่อเลยนะคะ แล้วก็กินน้ำเยอะๆนะคะ อะไรที่มันดีต่อสุขภาพภายในเนี่ย มันจะส่งออกมา สู่ภายนอกด้วยนะคะ เพื่อนๆ เช่นเดียวกับการดื่มน้ำแล้วก็การดูแลผิวนี่แหละมันสัมพันธ์กันไปหมด ประมาณนี้เลยค่ะที่เราอยากจะฝากไว้นะคะ เทคนิคการดูแลผิวเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ product ต่างๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่า Valentine ใช้อันนี้ฉันจะต้องซื้อตามเอาจริงๆลองดูดีๆนะคะ บางตัวที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่สามารถใช้แทนกันได้เหมือนกันนะคะ ย้ำกันอีกรอบครีมอาบน้ำให้เลือกอะไรที่มันไม่ทำให้ผิวเราแห้งนะคะ ส่วนมอยเจอไรเซอร์เนี่ย ใครไม่ชอบเหนอะก็ไปทาง body lotion เบาๆก็ได้นะคะ ไม่ชอบเหนอะแต่อยากลอง body oil ก็ลองวิธีการแบบเรานะคะ นั่นก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วก็ลงแบบหมาดๆไปเลยนะคะ จะช่วยให้ความเหนอะเนี่ยน้อยลงไปมาก แล้วก็ผิวชุ่มชื้นยาวนานตลอดทั้งวันนะคะสครับนั่นแหละค่ะยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าขอให้ทำหน่อยนะคะ 1-2 ครั้งต่ออาทิตย์เนาะโอเคค่ะเพื่อนๆประมาณนี้เลยนะคะกับวิดีโอ body skincare routine ของ Valentine นะคะวิดีโอนี้เนี่ยก็ไม่มีสปอนเซอร์นะคะเป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิคในการดูแลผิวของเราจริงๆนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยใต้ด้านล่างคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปตอบเนาะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย